สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะคะ มาดูนี่ลูกสาว กินขนุน ขนุน ขนุนนี่ อ่ะหม่ำซะ
ซาบีไปไหน
ชอบ
วันหนึ่งได้ครับ
ชอบขนุน
อย่างไรซะคุณอาจต้องจากไปตลอดกาลหากไม่มีเจสัน
ข้างล่างก็ชอบ อร่อยเดี๋ยว
เจสัน
ขนุนหวานมาก
กับแม่ของเขาและหมู่ยาน
นี่ดู งับ
X-Wing ครับ
<laughs> ข้างล่างก็อยากกิน
มาแบบไม่ได้รับอนุมัติด้วย
ใช่ไหม ชอบกินขนุน เพราะว่าขนุนอร่อยใช่ไหมคะ เอาให้น้องแบ่งน้องอะ แบ่งน้องด้วย
แล้วซาบีน
ไม่ เราหาเธอไม่พบ
กินขนุน แล้วก็นี่ค่ะมันแซง
เราหวังว่าคุณจะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันแซงหรือมันพร้าว จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวแม่ให้กินเนี่ย มันแซงหรือมันพร้าวนะคะทุกคนเนี่ย แล้วปอกเอามากิน กินนะ อร่อย นี่ นะ นางอยากกินเนี่ย หวานมากเลยขนุนช่วงเนี้ย เจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เอ้า แบ่งกัน แบ่งกัน อ่ะ อุ้ยยูอยู่ไหนเนี่ย ยูครับ ยูกิไปไหนอะ ยูกิ
อาซูก้า
เอายูกิหายไปไหนอะ กิครับ ยูกิ
ข้าต้องขอบคุณเจ้า
จะหมดแล้วเนี่ย พี่จะได้กินไหมเนี่ย พี่หนูเนี่ย นั่งดีๆ
จริงเหรอ ใช่ lightsaber สู้กับใครหรอ
เขาจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย กินของเขาหมดเลย
ฉันนึกออกแล้ว
โอ้
คูเยนทำไมนายไม่พาเจสันไปดูข้างในยานของนาย
มาไถไอ้นี่
ผมเคยดูยานมันแล้วนะ
ไถ ไอ้นี่เขา
ถ้าเป็นยานของเจไดล่ะ
เคี้ยวด้วยลูก เคี้ยวด้วย
ตามมาสิ ฉันจะพาเธอไปดูห้องฝึกซ้อม
มีห้องฝึกซ้อมอยู่บนยานด้วยเหรอ
อร่อยเหาะเลย
นายบอกฉันได้ไหม
ชอบ
แล้วรู้วิธีสร้าง lightsaber ไหม
กินขนุน พวกขนุน พวกอะไรอย่างเงี้ย ชอบกิน
บอกฉันได้ไหม
ไม่
แตงกวา ขนุน ผลไม้อ่ะ
รู้ว่าคุณเพิ่งจะฟื้นแต่ฉันต้องถาม
ชอบกินผลไม้
ซาบีนอยู่
ทุกชนิด
ครั้งสุดท้ายที่ข้าเห็นซาบีน
อุ๊ย แบ่งให้น้องหน่อย
นางถือสิ่งนี้
นิดนึง
แล้วมันสำคัญยังไง นางอาจทิ้งจิตเอาไว้บนนี้
มีกันอยู่ 3 ตัวนะคะ 4ตัว ตัวหนึ่งหมาบ้านอยู่ข้างนอก
เหมือนความทรงจำงั้นเราจะรู้ว่าเกิดอะไร
ส่วนข้างในมีตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้
ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ กินผลไม้ก็เก่ง กินข้าวก็เก่ง ทุกอย่างเก่งหมดเลยเนี่ย ชอบเนี่ย ชิ้นสุดท้ายละ งาบ เห็นไหมคะ อร่อยของนางเลย คือนางชอบ ชอบไหม ชอบค่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆค่ะลูก นั่งดีๆค่ะ คืออย่าดื้อนะลูกนะ โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขยับนี่ก่อน นะคะ สวัสดี สวัสดีพี่ๆกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ มากินอะไรนะ มากินไอ้นี่ขนุนกับหนูนะคะ กินขนุนกับหนูนะคะ หนูชอบกินขนุนมากเลยค่ะ หนูชื่อบีบีนะคะ ฝันดีนะคะทุกคน ส่งพี่ๆเข้านอนก่อน ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิลูก บ๊ายบายค่ะ